สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้เซ็ตร่วง ปิดติดลบไป สิบ กว่าจุด เซ็ตไทยร่วงเพราะอะไร ทำไมต่ำสุดในรอบ สาม ปีครึ่ง ภาพนี้ก็เป็นอินโฟกราฟิก ได้นำมาจาก Daily News ซึ่งรวบรวมมาเป็นข้อมูลณวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาเหตุก็มีหลายประการนะครับ ได้แก่การเมืองที่ร้อนแรงมากขึ้น ปัจจัยซ้ำเติมจากต่างประเทศ ภาคการส่งออกเริ่มส่งสัญญาณไม่ค่อยดี การบริโภคภายในประเทศเริ่มอ่อนแอลง นักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยออกมาต่อเนื่อง ความวิตกกังวลต่อสถานการณ์หุ้นกู้ การเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของภาครัฐน้อย และสุดท้ายมาตรการคุมเข้ม short sell อาจยังไม่ประกาศใช้ในเร็วๆนี้ สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้นะครับ ทั้งนี้โดยกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชม เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอเผยแพร่สู่สาธารณะ สำหรับในช่วงนี้ก็มีรายงานพิเศษจากมิติหุ้น หุ้นไทยถูกทิ้งไว้กลางทาง เลือกช็อปหุ้นให้ถูกตัว ปัจจัยการเมืองยังอึมครึม กดดันดัชนีหุ้นไทยร่วงแรง และนับเป็นตลาดหุ้นที่ปรับตัวลดลง ติดอันดับสองของโลก ยิ่งทำให้ช่วงระยะห่างระหว่างตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นต่างประเทศเพิ่มระยะห่างออกไป เงินทุนไหลออกไม่หยุด อาจเกิดแรงกระเพื่อมการลงทุน สร้างความผันผวนต่อความเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นได้ แต่ที่สำคัญก็คือขณะนี้หุ้นยังอยู่ในขาลงนะครับ ต่างชาติก็เทขายหุ้นไทยติดต่อกัน สิบเอ็ด วันทำการ ด้วยมูลค่าขายรวม สองหมื่น กว่าล้านบาท ก็ยังไม่รู้ว่าเซ็ตจะหลุด หนึ่งพันสามร้อย จุดหรือเปล่า สำหรับในช่วงนี้ก็มีหลายโบรกเกอร์ หลายกูรูนะครับ แนะนำว่าเซ็ตผันผวนยังไม่ต้องรีบซื้อ ดูสภาพแล้วก็น่าจะเป็นแบบที่ว่านี่แหละครับ เก็บมือไว้ในกระเป๋าก่อน เก็บเงินสดไว้เยอะๆ รอให้สถานการณ์เซ็ตปรับตัวปรับฐานให้เรียบร้อย เศรษฐกิจฟื้นเมื่อไหร่ หุ้นถูกๆยังมีให้เลือกเยอะแยะ ตอนนี้ก็หมั่นฝึกฝนทำการบ้านกันไป สำหรับในช่วงนี้จะพาทุกท่านไปส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐานของหุ้นดีอีกตัวหนึ่งนะครับ หุ้น BEM BEM Bangkok Expressway and Metro บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หุ้น BEM มีเว็บไซต์ชื่อ bem plc dot co dot th บริษัทอยู่ในหมวดหมู่การบริการขนส่งและโลจิสติกส์ ประกอบธุรกิจก่อสร้างและบริหารทางพิเศษ และบริหารจัดการโครงการระบบขนส่งมวลชนด้วยรถไฟฟ้า รวมถึงธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สถานที่ตั้งของบริษัทก็อยู่ที่ถนนสุทธิสารวินิจฉัย แขวงรัชดาภิเษก เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันหุ้น BEM BEM มีมูลค่าตามราคาตลาด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท เข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันมีผู้ถือหุ้นทั้งหมด แปดหมื่นเก้าร้อยสิบแปด คน อัปเดตข้อมูลณวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อย เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเก้า คน คิดเป็นฟรีโฟลต สี่สิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่หนึ่งนะครับ บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน ถือหุ้น สามสิบห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สอง การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ถือหุ้น แปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สาม บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัด ถือหุ้น ห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สี่ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ถือหุ้น ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่ห้า สำนักงานประกันสังคม ถือหุ้น สองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่หก นายวิชัยวชิรพงศ์ ถือหุ้น สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ลำดับที่เจ็ด ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ถือหุ้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่แปด Southeast Asia ยู เค Type C Nominees Limited ถือหุ้น หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่เก้า State Street Europe Limited ถือหุ้น หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สิบ นายมิน เทียนวอน ถือหุ้น หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สิบเอ็ด บริษัทช.การช่าง โตคิว คอนสตรักชั่น จำกัด ถือหุ้น ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ และลำดับสุดท้าย ลำดับที่สิบสอง นายสุทิน พุทธิธานันท์ ถือหุ้น ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันหุ้น BEM มีค่า พี อี สามสิบสองจุดแปดสาม พี บี วี สามจุดศูนย์สาม ปันผล หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ ห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี เก้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio สองจุดศูนย์หก อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์หก และค่าเบต้า ศูนย์ จุดแปดสี่ ดูคร่าวๆ หุ้น BEM เป็นหุ้นดีนะครับ แต่ตอนนี้มีหนี้อยู่ประมาณ สอง เท่า กำไรต่อหุ้นก็ทำได้ดีพอใช้ ราคาหุ้นมีความผันผวนน้อยกว่าเซ็ตเมื่อเปรียบเทียบกัน การปันผลก็ยังค่อนข้างน้อย ยังไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่า อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ไม่มีปัญหาอะไรครับ เกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นในปัจจุบันสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีไป สาม เท่า ค่า พี อี ก็อยู่ในระดับค่อนไปทางสูง ภาพโดยรวมก็เป็นหุ้นดี การปันผลนะครับ ย้อนหลังไป ห้า ปี หุ้น BEM จ่ายปันผลมาอย่างต่อเนื่อง จ่ายปันผลเป็นเงินสดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จ่าย สอง ครั้ง ครั้งแรก เก้า สตางค์ต่อหุ้น ครั้งที่สอง หก สตางค์ต่อหุ้น ส่วนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา จ่ายปันผลปีละหนึ่งครั้ง และล่าสุดขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ่ายปันผลเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม ในอัตราหุ้นละ สิบสี่ สตางค์ จากตารางข้อมูลก็จะเห็นว่าการจ่ายปันผลดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ครั้งล่าสุดนี่ก็จ่ายในอัตราที่สูงกว่าการจ่ายย้อนหลังไป ห้า ปี งบการเงินของหุ้น BEM นะครับ จะเห็นว่ามีตัวแดงๆอยู่ สอง ปี คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งบริษัทมีกำไรลดลงเนื่องจากสถานการณ์โควิด บริษัทฟื้นตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำไรเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพัน ล้านมาเป็น สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้าน กำไรเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำไรเพิ่มขึ้นเป็น สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท กำไรเพิ่มขึ้น สี่สิบสองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยังกำไรเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านมาเป็น แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปย้อนหลังไป เก้า ไตรมาส ผลงานของหุ้น BEM มีกำไรเพิ่มขึ้นทุกไตรมาส ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ หุ้น BEM ก็คงจะไม่มีอะไรเป็นปัญหานะครับ ราคาหุ้นในปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ราคาหุ้นแพงกว่ามูลค่าจริง สามจุดศูนย์สาม เท่า มูลค่าที่แท้จริงของหุ้น BEM ก็อยู่ที่ สองบาทห้าสิบหก สตางค์ จากภาพกราฟ BEM ใน Time Frame Quarter ราคาหุ้นจะอยู่ในโซนบนของกราฟนะครับ หุ้นทำราคาสูงสุดไว้ที่ สิบสอง บาท ทำราคาลงมาต่ำสุด อยู่ที่ประมาณ หก บาท ในช่วงสถานการณ์โควิด ปัจจุบันหุ้น BEM อยู่ในขาลง ลงมาแล้ว สี่ ไตรมาส ไตรมาสที่ ห้า มีเด้งขึ้นมา rebound ส่วนไตรมาสล่าสุด ราคายังต่ำกว่าไตรมาสที่แล้ว กราฟ BEM ใน Time Frame Month เราก็จะเห็นกรอบราคาของหุ้น BEM กรอบด้านบนอยู่ที่ สิบ บาท สิบ สตางค์ กรอบด้านล่างอยู่ที่ เจ็ด บาท สิบห้า สตางค์ กราฟใน Time Frame Week ราคาที่อยู่ที่กรอบด้านบน สิบ บาท สิบ สตางค์ ก็อยู่ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนราคาที่กรอบด้านล่าง เจ็ด บาท สิบห้า สตางค์ เป็นราคาในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านปลายกราฟมีลักษณะเด้ง rebound ขึ้นไป ชนแนวต้าน แปด บาท สี่สิบ สตางค์ แล้วถอยลงมาพักตัวอยู่ที่ เจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ กราฟแท่งเทียนสุดท้ายปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียว ภาพกราฟหุ้น BEM ใน Time Frame Day จับภาพกราฟเข้ากับไทม์ไลน์ของราคาหุ้น ก็จะพบว่าในไตรมาสที่ สาม ประกาศงบเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาหุ้น BEM อยู่ที่ เจ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์ และตามที่ได้ดูอินโฟกราฟิกไปแล้วนะครับ หุ้น BEM มีกำไรเพิ่มขึ้นทุกไตรมาส ราคาหุ้นก็มีลักษณะสวิงขึ้นสวิงลง แกว่งไปมา แต่ก็เป็นลักษณะ sideway ราคาทำท่าไม่ค่อยดี ตั้งแต่เริ่มปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาค่อยๆร่วงลงมาปรับฐานอยู่ที่ เจ็ด บาท สิบห้า สตางค์ แล้วเด้งขึ้นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ เด้งไปถึงตรงนี้ครับ มีการประกาศงบไตรมาสที่ สี่ และงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศงบเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ แปด บาท สิบ สตางค์ งบดีได้ไปต่อ ทำราคาต่อเนื่องขึ้นไปสูงสุดที่ แปด บาท สี่สิบ สตางค์ ก่อนจะไปถึงจุดนั้นก็คั่นด้วยการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม จ่ายปันผลแล้วไม่มี dilution effect ราคาขึ้นไปชนแนวต้าน แปด บาท สี่สิบ แล้วถอยกลับลงมาบริเวณแนวรับ เจ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์ ในช่วงต้นเดือนเมษายน แล้วสวิงกลับขึ้นไปชนแนวต้านเดิม แปด บาท สี่สิบ สตางค์ ถอยลงมาตรงนี้เจอกับการประกาศงบไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศงบการเงินเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม งบดีนะครับ แต่ราคาร่วงลงมา โดยเฉพาะแท่งเทียนแท่งนี้ครับ ราคาร่วงลงมาถึง เจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ซึ่งถือว่าเป็นการร่วงที่รุนแรงมากในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว แต่ราคาหุ้นก็กลับตัวเร็วนะครับ ใช้เวลาเพียง สองสาม วัน ก็สามารถทำราคาทะลุแนวต้าน เจ็ด บาท แปดสิบ สตางค์ ขึ้นไปทำราคาสูงสุดได้ที่ แปด บาท แล้วก็รูดกลับมาปิดราคาที่ เจ็ด บาท แปดสิบห้า สตางค์ ซึ่งเป็นแท่งเทียนของเมื่อวานนี้นะครับ ดูแล้วหุ้น BEM น่าจะไปต่อได้ โดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่ เจ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ แนวต้านถัดขึ้นไป แปดบาทห้า สตางค์ และ แปดบาทสิบ สตางค์ ถ้ายังแรงดีอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไป test แปดบาทสี่สิบ สตางค์ แต่ถ้าจะพักตัวก็ไม่ควรจะหลุด เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็หลุดร่วงลงมาแรงๆครั้งหนึ่งแล้ว ก็ไม่น่าจะร่วงลงมาซ้ำรอย แต่อย่างไรก็ต้องไม่ประมาทนะครับ ให้แนวรับไว้ที่ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าหลุดลงมาก็ต้องออกแล้วลงมารับที่ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ เป็นแนว Buy on Dip ซึ่งราคานี้ล่าสุดก็อยู่ที่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงตลาดขาลงอะไรก็เป็นไปได้นะครับ ขออย่างเดียวอย่าประมาท ต้องเทรดตามวินัย ถ้าผ่าน แปดบาทสี่สิบ ขึ้นไปได้ แนวต้านใน Time Frame Week ก็จะอยู่ประมาณราคา เก้า บาท และถ้าหลุด เจ็ดบาทห้าสิบ แนวรับใน Time Frame Week ก็จะอยู่ที่ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ สำหรับท่านที่สนใจก็วางแผนกันให้ดีๆนะครับ ขอให้โชคดีในยามตลาดขาลง ในเช้านี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ